สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ พ้อแล้ว สองดอกแรกแหกหมาน เห็ดเขาไข่ งามๆเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกันมามีอีกค่ะ
เรียงกันมาเลย
เรียงกัน เรียงกัน โอ้ย มันๆเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน หลังแตกค่ะ
เห็ดเขามานำ
อีกดอกหนึ่งค่ะ หมู่นี้มีห้าดอกพี่น้อง ดอกงามๆเลย เห็ดข้าวแป้งค่ะ ดอกบ่ค่อยงามปานใด แหว่งแหน่อยู่ ปวกพี่น้อง ปวกดอกน้อยๆ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ใกล้ๆกันมีอีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บเห็ดมื้อนี้ก็สีฟ้าวๆแหน่เด้อค่ะพี่น้อง คนหลาย คนเยี่ยงก็มี อีกตุ้มหนึ่งค่ะ ป่านี้เขาว่ามีแต่เห็ดเขาไข่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เก็บรัวๆเลยค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้งามแฮง ดอกนี้งามแฮง เฮ้ย อย่างงามเลยค่ะ นี่ มีแต่เห็ดไข่เลยค่ะ เห็ดไข่ล้วนๆ นี่พี่น้อง งามงาม พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังงะเลย นี่ นี่ดอกตูมค่ะ อยู่ข้างๆกัน โอ้ย ดอกงามแฮง อันนี้กำลังเกิดใหม่ค่ะ ตุ้มๆงามๆเลย นี่ จุ่มนี้มีสี่ตุ้มค่ะพี่น้อง สี่ตุ้มงามๆ นี่ค่ะ อันนี้ตุ้มที่สี่ค่ะ ตุ้มน้อยค่ะ อันนี้เห็ดโพนสีขาวค่ะ โอ้ย ดอกบานอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ อีกตุ้มหนึ่งงามๆค่ะ บรรยากาศอาจสิสลัวสลัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ทันแจ้งดีแหม แดดบ่ทันออกค่ะ อันนี้ออกบ่ทันได้พ้นขี้ดินอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็มาสองคนคือเก่าล่ะค่ะ มากับบ่าวสุวิทย์เนาะ
ครับผมบ่าวสุวิทย์ครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่าครับ มาแต่เช้าเนี่ย อากาศยังบ่แจ้งปานใด
สลัวสลัวแน่ค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปต่อ
โอ้ย นี่ดอกหนึ่งมายื่นคอพอดีนี่ โอ้ย งามครับ มีแต่จุ่ม
มื้อนี้คือสิไคแน่อยู่
งามงาม
มันๆ อันนี้ตุ้มใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ว้าว นี่ เรียงกันเลยค่ะ สาม มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน มีแต่เห็ดเขาไข่เลยค่ะ มื้อนี้เขาไข่ล้วนๆ เห็ดโพนล้วนๆ โอ้เอ้ย มีแต่งามๆ ตุ่มๆ นี่ พอมองละสองตุ่มจังสีมันก็เก็บม่วนม่วนพี่น้อง มันเป็นตาหานะ มันบ่ได้ย่างไกล นี่แต่ดอกตูมเลยพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นใหม่ๆแบบ เอ้ย ดีต่อใจแฮง ดอกบานค่ะ ดอกนี้ ดอกบานมันค่ะ ดอกบานดอกน้อย เห็ดโพนเขียว เรียงกันมากก็มีอีกค่ะ จุ่มมัน จุ่มละสองสามดอกพี่น้องเอ้ย ผองสีนิด โอกาสเต็มตานี่มีหลายแฮง เห็ดปวกตาดดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้ว ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ อุ้ย งามค่ะ ไกลๆกันมา เห็ดไข่ค่ะ นี่ เห็ดไข่เขียว ดอกบาน นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง สองดอกงามๆค่ะ อยู่ข้างทาง อุ้ย สาม แต่มีสอง <laughs> เห็ดโพนหลังเขียว นี่พี่น้อง นี่ ตูมใหญ่ค่ะ ตัวนี้ กำลังงะๆ งามๆ นี่ เห็ดมื้อนี้ดอกงามค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แต่จูมงามๆ เลย พี่น้อง เซอร์ไพรส์ มาพ้อเห็ดปวกไฟอีกแล้ว เอา มีเสย
พี่ครับ พี่ อุ้ย ดินแตก
ใส ใส
นี่ นี่
อุ้ย กำลังขึ้น ดินแตก พุ่น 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 พุ่น
พี่ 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 เขาเอาบ่หมด
เดี๋ยว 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 ห้อยเพิ่นเอาบ่หมดพี่น้อง ถือว่าดวงดีของเฮาล่ะค่ะ ให้บ่าวสุวิทย์เป็นคนมางัดค่ะ
โอ้ย เสียมก็บ่ได้เอามา
บ่มีเสียม หมานค่ะพี่น้องเอ้ย หมานจังสีซุมื้อแน่เด้อ ดอกงามค่ะค่ะ งามกว่าหมู่วานอีก มีคนย่างมา มีคนมา มีคนมาพี่น้อง โอ้ย ฟ้าวก็ฟ้าวบัดนี้ คนก็มา
ไปจิ้ม ไปจิ้มทางพุ่น
พี่น้องงามงาม งามคักค่ะ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวแป้งหมานอีกแล้วมื้อนี้ เอ้ย คนก็มา เว้าดังก็บ่ได้ ย้าน ย้านเขามาหยาด โอ้ย สาวเจยเอ้ย หมายลับอยู่หม่องใดมาเด้อสาวเจย อึ๊บ นี่ งามๆ เลยค่ะ เอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกกับสาวแป้ง หัวกำลังโผล่เลยค่ะ เอา อุ้ย ทางใต้มีอีก อุ้ย มันโผล่ขึ้นมาบ่ได้ อุ้ย อุ้ย เห็นแต่ขา เอา เป็นจั่งซี้ โอ้ย หัวมันไปไส โอ้ย ขา เบิ่งขาใหญ่คักพี่น้อง มื้อนี้ย้ายป่ามาเนาะค่ะ ย้ายมาป่าใหม่ เพิ่นว่าป่านี่เห็ดเขาไคออกหลาย ก็เลยมา มากับมาหมานค่ะ พ้อเห็ดปวกไฟ ดินก็แห้งค่ะพี่น้อง บ่มีเสียม บ่ได้เอาเสียมน้อยมาซ้ำ บ่คิดว่าสิได้จิ้มอีก โอ้ย เอาได้บ่นี่ นี่ค่ะ โอ้ย ดินก็แก่นแก่นพี่น้อง ยากคัก เออ ยังบ่ทันหมด ยังบ่ทันหมด นี่ ขาอวบๆ มาส่องกะต่าเฮาค่ะ อ้าว ดอกตูมงามๆ พี่น้อง อ๋อ กำลังขึ้น ดอกหนึ่งค่ะ กำลังงามๆ เลย นี่ ว้าว พี่น้อง ดอกนี่งาม อึบ โอ้ย ค่ะ โอ้ย เบิ่งติ ตรงนี้คู่หนึ่งค่ะ ว่าจะมีดอกเดียว โอ้ย นี่ ช่วงนี้ก็สิมาเป็นคู่ๆ ล่ะค่ะ โอ้ย เก็บเห็ดมื้อนี้ งามแฮง บางดอกก็อาจสิบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ เพราะว่าย่างห่างกันกับบ่าวสุวิทย์เพิ่นเนาะ นี่ ตุ่มใหญ่ๆ โอ้ย ขาอ้วนๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ดอกตูมค่ะ ปุ๊บ นี่ ถัดมาอีกเป็นเห็ดปวกค่ะพี่น้อง เห็ดปวกขาว ดอกใหญ่ๆเลย นี่ให้ได้เก็บเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้บ่มีคนเนาะ เขามาเยี่ยงแต่เดิกค่ะ แล้วเขาก็ออกไปหมดแล้ว เขาก็มาหาดอกเหลือตาเขาเยี่ยงอะค่ะ โอ้ย เห็ดปวกดอกน้อย น้อยคักอีหลี <laughs> นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นั่น บ่าวสุวิทย์ได้เห็ดมาส่งนี่แหละค่ะ
สาม สี่
ดอกงาม ดอกตูมค่ะ ดอกบานค่ะ งามค่ะ เห็ดมื้อนี้ งามงาม เอา
ครับ ดอกหนึ่งครับ
เดี๋ยว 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 โอ้ย ไกลๆก่อน
เกือบบ่เห็น ดอกใหญ่ส่ำนี้บ่เห็นกัน โอ้ งามครับ
บ่าวสุวิทย์เห็นอีกแล้วค่ะ
ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่ง นี่ งาม งาม เอ้ย มาค่ะ ดอกงามๆเลย
งามๆ
เฮ้ย อยู่เฮียงๆกันมา นี่ค่ะ จุ่มน้อย เห็ดข้าวแป้งค่ะ พวมผ่อเห็ดข้าวแป้ง ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดข้าวแป้ง อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ไกลๆกัน ทางหน้ามีอีก พ้อเห็ดข้าวแป้งเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คนในโคกเพิ่นก็ออกไปหมดแล้วค่ะ ส่วนมากเขาสิมาเยี่ยงเอาแหมค่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง โอ้ย
รุ่นเกษียณพุ้นเลยนี่ โอ้ย มึง
คันแม่นคนก็คือสิเกษียณแล้วล่ะค่ะ
70 ลูกเพิ่นก็เฒ่าคือกัน
ลูกก็เฒ่าไปนำพ่อนำแม่ เอ้า เบิ่ง โอ้ย ขี้ร้ายแฮง ปุ่นดอกปุ่นลมล่ะ
โอ้ย พ้อแต่ของเฒ่าแท้เนาะ โอ้ย ยังแข็งอยู่
ตัวนั้นดีที่สุด
สิออกหลังโกงเนี่ยเนาะ
พ้อเห็ดปวกอีกแล้วค่ะ โอ้ย เงาขาใหญ่แฮง เห็ดปวกตาบ ตรงนี้มีสองดอกค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย กำลังโผล่ คันแม่นบานนี่ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย เบิ่งขา ว่าแต่มีสองดอกพี่น้อง มีสาม โอ้ย ตัวนี้กำลังโผล่ โอ้ย เบิ่งขา โอ้ย หัวหลุด โอ้ย เบิ่ง มันบ่สมบูรณ์ เหลือแต่ขาค่ะ ก้นเอาแต่ขาก็ได้ดอก ขาใหญ่แฮง เฮ้ย เบิ่งแต่ละขา ก้มอูลูด ออกมาแล้วค่ะ ทีมงาน ไล่ไล่ไล่ตามกดกันมาแล้ว
โอ้ย บ่ได้หลายดอก
เบิ่งเด้อ เพิ่นสิหมานบ่
หมาน
นั่น เกือบเต็มกะตา
สำหรับยายนี่แหม
ยายยางแม่
ไปหมู่เขา เขาไปได้เต็มกะตาน่ะ ถ้าแล้วเราไป ให้ว่ามึงไปเมื่ออีนี่
ไปเมื่อยังไปกี่เขา
บ่ได้ดอก
อันนี้มีแต่ใบไม้
เดี๋ยวมันเหี่ยวเนาะ
ไป นี่ ไป กลับแล้ว
กินข้าววัก 3 โมง
อัปเดตกะตาค่ะ กะตาคุณย่า
มึงไปกินข้าว
อันนี้พี่น้องทางบ้านนายมเนาะค่ะเนาะ
มีไฟ
ค่ะ
ทีมงานปากแดง
อันนี้ของคุณแดงค่ะ ของคุณแดงกับสามี
ปากแดงนะคะ
สองตา อันนี้ของไผ
ของตา ของปู
อันนี้ของปู่
น้ำมากินหน่อย อันนี้ของย่า
อันนี้ของคุณย่า
ย่า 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 มีแต่ย่า ย่า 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 ย่า
อันนี้ก็ของคุณย่า
เออ
อันนี้ของย่าพูน
เออ
หน่อยหนึ่งค่ะ
ของปู่เตี้ย
หมานอยู่ค่ะ มื้อนี้ได้แน่สุคนอยู่ ไปค่ะ ตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้วค่ะ
กลับแล้ว เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว อัปเดตกะต่าเช้านี้ค่ะ
โอ้ย หนัก
นี่ เต็มตาจนหล่นเลย หมานๆ ค่ะ มื้อนี้
เห็ดรวมหลายอย่าง
ค่ะ ตอนนี้ก็สิกลับแล้วค่ะ ได้หลายแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยค่ะ กดติดตามนำแน่ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เห็ดของเฮา ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณพี่เจยเนาะค่ะ สาวเจยบางหัวหน้าพาเลาะเนาะค่ะ ที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาในทุกเรื่องเนาะค่ะ เกี่ยวกับการทำคลิปเนาะค่ะ บ่ฮู้อิหยังก็ได้ถามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็แนะนำมา อันใดดี อันใดบ่ดี จั่งซี้นะคะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีอีกรอบ สวัสดีค่ะ